เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยว
อ่ะ
ขอบใจนะที่ไปเอายามาให้อ่ะ
ฉันจะปล่อยให้เธอเป็นอะไรไปได้ยังไงเล่า
ทำไมอ่ะ
ก็ ฉัน
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
ไม่รู้นะว่ากำลังจูจีกันอยู่เนี่ย ขอโทษนะที่ไม่ได้เคาะประตูตอนเข้ามา เชิญกันลูกพี่
ไหนอะลูกพี่อะ
อยู่นี่
เฮ้ย นี่โรคจิตเลยไง เรื่องแค่เนี้ยทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันด้วยฮะ
กล้าปากดีกับฉันเหรอ แบบนี้มันต้องตัดลิ้นออกมาดูซะหน่อย ไป เฮ้ย ดูแล หัว ตั้งตรงดีดี ไป
เฮ้ยพี่ ตัดลิ้นผมแทนเลย แล้วจะฆ่าจะแกล้งกันก็เชิญ แต่อย่าทำร้ายผู้หญิงคนนี้แม้แต่ปลายเล็บ
เฮ้ย ประตูก็ไม่ได้ล็อกด้วยอ่ะ หรือว่ามีคนแอบเข้ามา
คือพี่ยูนลืมปิดก่อนออกไปอะค่ะ
หนูจีนแน่ใจเหรอว่าตาโจ๊กจะพายายวิ้งมาหลบที่ห้องอะ
แน่ใจค่ะตาโจ๊กเคยบอกจีนนะคะว่าที่ไหนที่อันตรายที่สุดมันก็เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะโอ้โหแล้วห้องตาโจ๊กนะคะทั้งรกเลอะเทอะสกปรกแบคทีเรียเต็มไปหมดอ่ะจีนเชื่อค่ะว่ามันต้องเป็นที่ที่อันตรายที่สุดในโลกนี้แล้วล่ะค่ะ เฮ้ยตาโจ๊ก
ใจเย็นหนูจีนตั้งสติหน่อย
ไม่เอาอ่ะวิ่งไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยยายวิ่ง
อ้าวคุณอาครับ ใจเย็นตั้งสติหน่อยครับ
มีสมาชิกใหม่มาเพิ่ม สวัสดีครับผมมาเฟียครับ
สวัสดีค่ะพวกเราเป็นคนดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง ใครเป็นพ่อแม่ของน้องโจ๊ก คุณอบรมน้องโจ๊กได้ดีมากมาก
อ๋อ คือ พ่อแม่ผมเสียหมดแล้วครับ นี่พี่สาวผมครับ
พี่สาวคุณโอ้
อะไรของคุณนะครับ
ผมอยากจะจับมือ คุณอบรมน้องชายคุณดีจริงๆเฮ้ย ทีแรกผมกะจะเฉือนปากตัดลิ้น เพื่อเป็นการสั่งสอนน้องคุณเนี่ยแต่ผมแพ้ใจน้องชายคุณ
ใช่ครับ ขอปกป้องแฟนเขาได้อย่างเด็ดเดี่ยวจริงๆ
ต่อไปถ้าใครรังแกน้องโจ๊กนะ บอกพี่ก๊อต พี่ก๊อตจะ ตัดลิ้นตัดนิ้วตามแต่น้องโจ๊กต้องการมากินพิซซ่ากัน
คุณจีนครับ คือ
ไม่ต้องพูดหรอกนาย ฉันเข้าใจว่านายเป็น
ผู้ชาย 100% ครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ แม่ผมอยากให้ผมมาใช้เวทมนต์เสก คืออย่างนี้ คือแม่ผมอยากให้ผมมาหาแฟนให้คุณจีนคนนึง เพราะว่ากลัวผมมันจะคิดเลยเถิดกับคุณจีนน่ะ ผมก็เลยตอบไปว่าผมไม่ชอบผู้หญิงคนไหนทั้งนั้นน่ะ เรื่องราวมันก็ กลายเป็น เรื่องใหญ่โตแบบนี้ไง
แล้วนายคิดเลยเถิดกับฉันจริงหรือเปล่าล่ะ นี่ถ้านายไม่ได้คิดแล้วนายจะมาหลอกฉันทำไม
ผมอยากรู้นี่ว่า ถ้าผมเป็นแบบนี้ คุณจีนจะว่ายังไงอ่ะ
ว่าอะไรล่ะ แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงว่านายไม่ได้เป็นอ่ะ
ก็อย่าเอาอย่างนี้สิครับคุณจีนก็ให้ผมพิสูจน์ด้วยการกอดคุณจีนครั้งหนึ่งผมก็เริ่มไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันน่ะ
เจอนี่โอ๊ย
ตายแล้วไอ้จีน กอดลูกชายฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย
เขินจังเลย ขอตัวและหัวไปด้วย
ไอ้บ้า
ใจโถดูสิถูกผู้หญิงกอดก็วิ่งหนีไปอีกแล้ว โอ้ตายลูกแม่
ยังไงก็ตามนะพี่เม่น น้องสาวฉันยายแอมเนี่ยมันต้องมีของประทังชีวิตต่อให้พี่เม่นเนี่ยจะต้องตายก็ตาม
ใช่ฉันยอมตายเพื่อนจะบ้าเหรอ ฉันไม่ตายเว้ย นี่ฉันว่านะ รีบไปเอาของดีกว่า
ดูต้นทาง
เฮ้ย แกดูต้นทางดีๆนะ
น้อยแน่ไอ้พวกหัวขโมยยังกล้ากลับมาอีกนะกล้ามากระตุกหนวดแม่มดอย่างฉันเลยนี่ยะ นี่นะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเจ็บมาก
หลานเอกหลานมิน แล้ว ใครก็ไม่รู้อ่ะมันมาทำหนูใครมาทำอันตรายหนูเนี่ยฮะใครมาทำร้ายตื่นเร็ว ตายแล้ว